สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบนะคะกับนี้นะคะจาก RegentHome Car อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่โชว์รูมนะคะรถมือสอง RegentHome Car ราชพฤกษ์นะคะ วันนี้มาพบกับน้อง Nissan X-Trail คันนี้กันเลยนะคะทุกคน คันนี้นะคะเป็นน้อง Nissan X-Trail นะคะ เครื่อง สองพัน รุ่น โฟร์ Wheel ขับ สี่ นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะทุกคน ราคาแค่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้ตัวท็อปนะคะ รุ่นท็อปไปใช้เลยนะคะ วันนี้นี่ก็จะมารีวิวทั้งคันให้ทุกคนดูเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกนะคะ ภายในหรือว่าเครื่องยนต์หรือว่าช่วงล่างนะคะ วันนี้จะขอนำเสนอด้านหน้ากันก่อนนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นดีไซน์ของเขานะคะ ก็จะเป็นดีไซน์แบบแพลตฟอร์มใหม่ของนิสสันแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นตัว V นะคะทุกคน ด้านหน้าของเขาก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์คู่หน้านะคะ ตัวนี้ พร้อมด้วยกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ และก็จะมีตัวรังผึ้งตรงนี้นะคะ จะเป็นสีดำเงานะคะทุกคน คันนี้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ครอบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ มีที่ฉีดโคมไฟหน้าด้วยนะคะ ด้านหน้าสังเกตนะคะว่าของนิสสันหรือว่ารุ่นรถของนิสสันทุกคันนะคะ จะมีที่ฉีดโคมไฟหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิสสันเทียน่านะคะ หรือว่า Nissan X-Trail คันนี้กันนะคะ ทุกคน ถัดมาด้านล้อกันบ้างดีกว่าค่ะ ล้อนะคะก็จะเป็นยางของ Bridgestone นะคะ เป็นล้ออลลอยนะคะ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ คันนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ เลยนะคะ เป็นแม็กเดิมจากศูนย์นิสสันเลยนะคะ ทุกคน แม็กเดิมมากับตัวรถเลยนะ ส่วนดีไซน์ด้านนอกตัวบอดี้ตัวถังรถนะคะ คันนี้จะเป็นสีเขียวขี้ม้านะคะ ทุกคน แต่ว่าจะเป็นสีเขียวขี้ม้าแบบไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ จะออกอมๆสีเทาสีดำกันนะคะ ทุกคน แต่ว่าแม่สีในสำเนานะคะ จะเป็นสีเขียวขี้ม้านะคะสำหรับตัวน้อง Nissan X-Trail คันนี้กันนะคะ ถัดมาด้านนี้กันบ้างดีกว่าค่ะทุกคนค่ะ ก็จะเป็นกระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วก็มีไฟเลี้ยวด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะทุกคน นี่และสังเกตได้ว่าด้านล่างของเขานะคะ จะมีกล้องด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา หรือว่ากล้องสาม อ่า กล้องรอบคันกันเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ก็จะมีตัวคิ้วกระจกโครเมียมกันนะคะ ตรงนี้ รถ Nissan X-Trail คันนี้นะคะ มีการติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนติดฟิล์มรอบคันเลย นี่มือจับของเขาเนี่ยค่ะทุกคนค่ะก็จะเป็นมือจับแบบโครเมียมนะคะ เป็นระบบ Smart Entry ด้วยนะคะ ตรงนี้สามารถเปิดประตูรถจากตรงนี้ได้หรือว่าจากกุญแจได้เลยค่ะ ค่ะ ทุกคนค่ะต่อไปนี้จะพาไปดูนะคะ จุดที่เด่นๆของการดูรถมือสองหรือว่าจุดที่ต้องดูในการซื้อรถมือสองนั้นนั่นก็คือห้องเครื่องด้านหน้านะคะ ไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ส่วนฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ก็จะเป็น ตะเข็บฝากระโปรงแบบเดิมนะคะ ก็คือเดิมหมดเลยนะคะ ตรงฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ก็จะตามมาด้วยนะคะสติกเกอร์มาตรฐานมอกนะคะยังอยู่ครบนะคะคันนี้สภาพเดิมๆเลยนะคะ หัวน็อตนะคะเดิมๆไม่มีการขยับเลยนะคะนี่หัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านบนนะคะ ด้านข้างของฝากระโปรงก็หัวน็อตไม่มีการขยับไม่มีการถอดแล้วก็ไม่มีการแกะเลยนะคะค่ะลงมานะคะก็จะเป็นแก้มซ้ายนะคะ แล้วก็แก้มขวานี่ก็คือสภาพเดิมๆหมดเลยนะคะ หัวน็อตทางด้านซ้ายแล้วก็หัวน็อตทางด้านขวาก็ไม่มีการขยับเลยนะคะคันนี้ ส่วนคานนะคะขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะคานไม่มีการไล่สีของคานเลยนะคะคานแท้คานเดิมแล้วก็จะเป็นสภาพเดิมๆหมดเลยนะคะคันนี้ ส่วนเครื่องยนต์นะคะทุกคนค่ะก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบเบนซินนะคะเป็นเครื่อง สองพัน ซีซี แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าเลยนะคะคันนี้คันนี้นะคะก็จะมาพร้อมระบบเบรก ABS นะคะหรือว่าดิสสี่ล้อนะคะทุกคนก็คือคันนี้เป็น โฟร์ wheel ขับสี่นั่นเองนะคะและก็มาพร้อมระบบกระจายแรงเบรกหรือว่า อี บี ดี นะคะและก็ที่สำคัญนะคะคันนี้ RegentHome Car นะคะมีการ car spa ให้แล้วเรียบร้อยนะคะมีการล้างห้องเครื่องให้ทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวฝั่งด้านนี้แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะคะทุกคนค่ะไม่มีฝุ่นแล้วก็ไม่มีสิ่งสกปรกเลยนะคะ รถของ RegentHome Car ทุกคันนะคะเข้ามานะคะจะมีการ car spa และก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ถ่ายของเหลวแล้วก็เช็คช่วงล่างให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ก็คือซื้อไปพร้อมใช้งานเลยนะคะทุกคนเอาละค่ะเราจะไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะด้านหน้าสวยแล้วนะคะด้านหลังจะสวยเช่นเดียวกันนะคะไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะค่ะตอนนี้นี่ก็มาอยู่ด้านหลังของ Nissan X-Trail คันนี้กันแล้วนะคะทุกคนจะเห็นเลยว่าตัวนี้นะคะจะมีโครเมียมนะคะขับสี่ โฟร์ wheel อยู่ตรงด้าน ท้ายตรงนี้นะคะ คันนี้นะคะแอบบอกนะคะนี่ด้านบนนะคะมีสปอยเลอร์หลังนะคะพร้อมไฟเบรกดวงที่สามด้านบนด้วยนะคะตรงนี้ด้านล่างนะคะก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนหลังนะคะคันนี้ยังมาพร้อมนะคะเซ็นเซอร์กะระยะด้วยถึงสี่จุดกันเลยทีเดียวนะคะตรงด้านล่างนะคะตรงนี้ คันนี้นะคะ Nissan X-Trail คันนี้นะคะทุกคนค่ะเป็นระบบ เปิดฝาหลังแบบไฟฟ้านะคะจะเปิดจากกุญแจก็ได้หรือว่าจะเปิดจากด้านข้างของพวงมาลัยของคนขับก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่านี้จะมาทดสอบด้วยการเปิดจาก กุญแจกันก่อนนะคะดูพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะก็จะเป็นระบบเปิดฝาหลังแบบไฟฟ้านะคะ และก็ ด้านบนนะคะทุกคนค่ะก็จะคือจะหัวน็อตเนี่ยเดิมแท้ไม่มีขยับเลยนะคะ ลงมาอีกนิดนึงนะคะก็จะเป็นตรง หัวน็อตตรงมุมตรงนี้นะคะทุกคนค่ะนี่ก็คือไม่มีการแกะไม่มีการถอดเลยนะคะสภาพเดิมๆเลยนะคะ หัวน็อตตรงด้านซ้ายมือของนี้หรือว่าด้านซ้ายมือของทุกคนนะคะก็จะหัวน็อตเดิมๆหมดเลยเนี่ยไม่มีการแกะไม่มีการถอดเลยนะคะเม็ดอาร์คนะคะยังอยู่สภาพเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะขอบยางนะคะก็ยังสภาพปกติใช้งานได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทุกคนค่ะ อ่าคันนี้มีกล้องหลังไหมคะทุกคนคะแน่นอนนะคะว่าเขามาพร้อมกล้องหลังด้วยนะคะพิเศษมากๆเลยนะคะคันนี้มีกล้องหลังและก็ยังมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาหรือว่ากล้องรอบคันอีกต่างหากนะคะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะรถ เอส ยู วี คันนี้นะคะแล้วก็คันนี้นะคะแน่นอนว่าเป็นรถครอบครัวนะคะสามแถวหรือว่ารถเจ็ดที่นั่งนะคะก็คือสามารถพับเก็บเบาะได้นะคะทุกคน ตรงนี้นะคะ สามารถดึงได้เลยนะคะนี่ แล้วก็ตรงนั้นนะก็ต้องพับเบาะเก็บได้เหมือนกันนะคะใครที่เดินทางกันแค่สองคนนะคะทุกคนขาสามารถพับเก็บเบาะได้นะคะและก็วางสัมภาระสิ่งของที่ทุกคนอยากจะวางนะคะไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวแคมปิ้งหรือว่าไปตลาดขับไปใช้งานขับไปทำงานสามารถใช้งานได้ปกติหมดเลยนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมยางอะไหล่นะคะยางอะไหล่ใหม่นะคะทุกคนค่ะยังไม่เคยแตะพื้นเลยนะมีอุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงด้วยนะคะแต่อาจจะอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะอุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงนะคะยางยางอะไหล่ก็จะอยู่ตรงด้านท้ายกันหมดเลยนะคะมีให้ครบครันนะคะพร้อมใช้งานเลยนะคะทุกคนค่ะ เมื่อเราดูด้านหลังกันเสร็จแล้วนะคะเราจะมาปิดฝาท้ายกันด้วยระบบไฟฟ้าเช่นเดิมนะคะทุกคนค่ะกดตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะพับลงแบบอัตโนมัติเลยนะคะประหยัดเวลาและก็ประหยัดแรงแล้วก็ save เวลาในการเดินทางด้วยนะคะทุกคนค่ะเราจะไปดูด้านในห้องโดยสารกันดีกว่าค่ะว่าภายในเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะไปติดตามพร้อมๆนี้เลยกันค่ะทุกคนค่ะไปเลยค่ะ เข้ามานี่ก็เจอเลยค่ะเป็นเบาะหนังนะคะทุกคนค่ะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะตัวนี้จะเดินด้ายดำนะคะทุกคนค่ะแล้วก็พิเศษเลยค่ะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่นะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเบาะคนขับหรือว่าเบาะข้างคนขับนะคะก็จะเป็นปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะภายในห้องโดยสารเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะและก็ภายในเขาตกแต่งด้วยลายเคฟลานะคะแน่นอนค่ะว่าคันนี้นะคะพิเศษสุดเลยว่าเป็นตัวท็อปออปชั่นนะคะมีระบบต่างๆมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นออปชั่นภายในห้องโดยสารนะคะไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ด้านนอกนะคะออกแบบตัวรถนะคะก็ถือว่าเป็นรถ เอส ยู วี ที่น่าใช้แล้วก็น่าลองกันมากเลยนะคะใครสนใจนะคะสามารถติดต่อช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะยินดีให้คำปรึกษานะคะออกรถฟรีนะคะออกรถศูนย์บาทกับ RegentHome Car ได้เลยนะคะ ต่อไปเลยนะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นระบบนะคะ Push Start นะคะทุกคนค่ะ เพียงแค่เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม Push Start ตรงนี้นะคะ นี่รถก็สตาร์ทติดแล้วกันนะคะ ทุกคนค่ะเป็นระบบ push start นะคะ ตัวนี้ ด้านข้างของเขานะคะ ก็จะเป็นปุ่ม Eco Mode นะคะ ก็เป็นประหยัดพลังงานนะคะ ทุกคนค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power multi function แบบหุ้มหนังนะคะ แล้วก็สามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะคะ แล้วก็ปรับระดับเข้าออกได้ด้วยเช่นกันนะคะ ทุกคนค่ะด้านข้างของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมนะคะ เครื่องเล่นมัลติมีเดียต่างๆ แล้วก็หน้าจอจากตรงนี้เลยนะคะ เป็นการควบคุมนะคะ หน้าจอของเขานั่นเองนะคะ สามารถควบคุมได้จากตรงนี้เลยนะคะนะคะ เปิดประตูหลังจากด้านขวาได้เลยนะคะ จะสามารถเปิดจากตรงกุญแจได้ หรือว่าเปิดจากด้านข้างของคนขับได้เช่นเดียวกันนะคะ ไปนะคะทุกคนค่ะคอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะเห็นได้ว่าสะอาดและก็ คือสวยมากๆเลยนะคะ มีแอบแต่งนะคะ ลายเคฟลาด้านบนด้วยนะคะ ทุกคนนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็คือไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะ สภาพดีสภาพเดิมรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะคันนี้ค่ะ ค่ะ ส่วนถุงลมนิรภัยของ Nissan X-Trail คันนี้กันนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะเป็น แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ใบแรกนะคะ อยู่ตรงด้านหน้าของนี้นะคะ ก็คืออยู่ตรงพวงมาลัยตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะ และก็ใบที่สองนะคะ จะอยู่ตรงคอนโซลด้านหน้านะคะ ตัวนี้เท่ากับว่า Nissan X-Trail คันนี้มีถุงลมนิรภัยสองใบหรือว่า แอร์แบ็กคู่หน้านั่นเองนะคะค่ะ ถัดไปเลยค่ะทุกคนค่ะตัวหน้าจอนะคะก็จะเป็นหน้าจอเดิมนะคะของ Nissan เลยนะคะทุกคนค่ะตัวนี้มีระบบนำทาง Navigator ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นรุ่นท็อปที่ออปชันค่อนข้างจัดเต็มเลยนะคะทุกคนก็จะเป็นรองรับนะคะ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็รองรองรับนะคะ ยู เอส บี หรือว่า เอช ดี เอ็ม ไอ ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ด้านข้างของเขานะคะ ก็จะเป็นตัว power outlet หรือว่าตัวแปลงสัญญาณไฟนะคะ ตรงนี้ถัดมาด้านบนอีกนิดนึงค่ะทุกคนค่ะก็จะเป็นระบบแอร์นะคะ เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะคะ ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาหรือว่าแอร์แบบแยกอุณหภูมิอิสระนะคะ ทุกคนค่ะสามารถเลือกใช้ได้เลยนะ จะปรับไม่เท่ากันก็ได้นะคะ จะปรับ ยี่สิบสอง ด้านนี้ ยี่สิบ ก็ได้เช่นเดียวกันตามความสะดวกในการใช้งานได้เลยนะคะ ถัดลงมาอีกนิดค่ะทุกคนค่ะส่วนเกียร์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้โหมดสปอร์ตนะคะ ทุกคนค่ะตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้แบบ Tiptronic นะเป็นตัวเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะคะ เจ็ด speed นะคะ ทุกคนค่ะ เกียร์ของ Nissan X-Trail เนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของการขับนุ่มนะคะ ในระยะที่เราขับอยู่นะคะ ทุกคนค่ะถ้าเรามีการเปลี่ยนเกียร์นะคะ เราจะไม่รู้สึกเลยว่าเรามีการเปลี่ยนเกียร์เพราะว่าเขาเนี่ยขับนุ่มขับสบายมากๆเลยนะคะ ขอแนะนำ Nissan X-Trail คันนี้กันเลยนะคะ ส่วนตัวคืนนี้แบบชอบมากๆเลยค่ะทุกคน Nissan X-Trail คันนี้นะคะ นอกจากจะออปชั่นเยอะจัดเต็มแล้ว อย่างที่นี้บอกไปตามคลิปเบื้องต้นนะคะ ว่าน้องเขาเป็น โฟร์ wheel ขับ สี่ นะคะ เรามาดูกันบ้างดีกว่าค่ะ ตรงนี้เลยค่ะทุกคนค่ะ ก็จะเป็นตัวปุ่มนะคะเขาเรียกว่าปุ่มในเลือกของการใช้งานนะคะไม่ว่าจะเป็นขับสองหรือขับสี่สามารถเลือกใช้จากปุ่มนี้ได้เลยนะคะตัวนี้แต่ถ้าใครอยากใช้ขับสี่ขับออฟมันรถนะคะหรือว่าขับระยะทางไกลก็สามารถใช้ขับสี่ได้เลยแถมยังมีระบบการถลายมาให้ด้วยนะคะน้องเขาจัดเต็มมากๆเลยนะคะมี โฟร์ wheel ขับสี่แล้วยังมีระบบการถลายอีกด้วย Eco Mode ประหยัดพลังงาน Navigator ด้วยนะคะ Airbag คู่หน้าด้วยนะคะทุกคนค่ะนะคะว่าคันนี้มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาหรือว่ากล้องรอบคันหรือว่ากล้องหลังเรามาทดสอบพร้อมๆกันเลยนะคะว่ากล้องเขาจะใช้งานได้ไหมชัดแจ๋วไหมนะคะปลอดภัยไหมนะคะทุกคนค่ะ นี่ก็จะเป็นกล้องหลังนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นกล้องหลังนี่คือชัดแจ๋วมากเลยนะคะสภาพกล้องคือใช้งานได้ปกติใช้งานได้ดีมากเลยนะคะทุกคนค่ะด้านข้างของเขาก็จะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะคะก็คือกล้องรอบคันใช้งานได้ปกติเลยนะคะทุกคนคงอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าไมล์ของ X-Trail คันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะคันนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่ร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตรนี่คือไมล์แท้รับประกันไมล์เลยนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ Nissan X-Trail คันนี้นะคะก็มีสำเนาทะเบียนให้ทุกคนดูด้วยนะคะเราจะมีทุกคันนะคะในรถของ RegentHome Car นะคะทุกคนค่ะเป็นรถมือเดียวนะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์นะคะเบนซินเครื่อง สองพัน ซีซี หรือว่าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะคะเป็นรถลำดับเดียวนะคะทุกคนค่ะสามารถขอดูได้จากทางฝ่ายขายหรือว่าทางแอดมินจาก RegentHome Car ได้เลยนะคะทุกคนค่ะเราก็จะไปดูเบาะด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะว่าเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะนั่งสบายไหมแอบติดตามนะคะไปเลยตอนนี้ก็จะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะเบาะหนังเดินด้ายดำเช่นเดียวกันนะสภาพดีมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะตัวนี้มี ISOFIX ไหมนะคะแน่นอนว่าต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นรถครอบครัว SUV เจ็ด ที่นั่งต้องมี ISOFIX แน่นอนนะคะมีหนึ่งจุดนะคะสองจุดแล้วก็สามจุดแล้วก็สี่จุดตรงนี้นะคะเหมาะสำหรับผู้ที่มีโดยสารที่เป็นเด็กนะคะสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะใช้งานได้ดีมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่องว่างระหว่างขาของเรานะคะก็คือกว้างมากๆเลยนะคะไม่อึดอัดเลย ด้านล่างนะคะก็จะเป็นแอร์หลังนะคะทุกคนขาก็จะมีแอร์หลังให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะคนด้านหลังไม่ต้องร้อนกันเลยทีเดียวนะคะส่วนตรงด้านบนนะคะทุกคนขาตรง headroom ของเรานะคะก็คือกว้างมากๆเลยนะคะมีขนาดที่แบบว่ารองรับได้ทุกสรีระคนสูงคนผอมคนอ้วนคนเตี้ยนะคะสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะตรงนี้คือตอบโจทย์รถของรถครอบครัวมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะตรงนี้ก็สามารถนั่งนั่งได้ถึงอีกสองคนนะคะแต่ว่าด้านหลังนะคะนี้ไม่ขอแนะนำเป็นผู้ใหญ่นะคะเพราะว่ามันค่อนข้างแบบเหมาะสำหรับเด็กนะคะทุกคนค่ะก็จะนั่งได้อีกสองคนด้านหลังนะแต่ถ้าใครนะคะเดินทางกันแค่สองคนนะคะก็สามารถ พับเบาะเก็บได้ตามที่นี้บอกไปแล้วนะคะพับเบาะด้านหลังนะคะแล้วก็พับเบาะตรงนี้ได้เลยเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าอันนี้จะมาพับเบาะตรงนี้ให้ทุกคนดูนะคะไปพับเบาะพร้อมๆกันเลยนะคะไปเลยค่ะแล้วก็พับเบาะตรงนี้นะคะทุกคนค่ะนี่ พอตรงนี้ปุ๊บแล้วก็จะมีเชือกตรงข้างๆนะคะแล้วก็คือสามารถ อ่านี่ พับเบาะเก็บได้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นแนวเรียบแบบนี้กันเลยนะคะ ด้านหลังเก็บได้ด้านด้านกลางเก็บได้แล้วก็เดินทางกันแค่สองคนนะคะ ก็เป็นการจบการรีวิวแล้วนะคะ ทุกคนค่ะก็จะเป็นทั้งภายนอกภายในนะคะ ดีไซน์ด้านนอกนะคะ ดีไซน์ตัวรถหรือว่าเครื่องยนต์ด้านหลังนะคะ ฝากระโปรงทุกจุดเรามีการรีวิวกันแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปสรุปโปรโมชั่นกันบ้างดีกว่านะคะ แล้วก็สรุปราคาแล้วก็ยอดผ่อนกันนะคะ ไปเลยค่ะทุกคนค่ะ ก็จบการรีวิวของ Nissan X-Trail คันนี้กันแล้วนะคะ ก็รีวิวครบทั่วทั้งคันแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราจะมาสรุปราคายอดผ่อนดอกเบี้ยพิเศษ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆ ให้ทุกคนฟังกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Nissan X-Trail นะคะ เครื่อง สองพัน รุ่น V ขับ สี่ ปี สองพันสิบหก นะคะ เป็นตัวสีเขียวขี้ม้านะคะทุกคนค่ะ ซึ่งเป็นสีที่คนใช้น้อยมากๆ แล้วก็สีที่แบบพิเศษมากๆเลยนะคะคันนี้ คันนี้ RegentHome Car ขายอยู่ที่ราคา หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ถูกๆนะคะ ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ใครนะคะสนใจอยากได้คันนี้ไปครอบครองนะคะ ก็ add ไลน์ตามช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ เรายินดีให้คำปรึกษานะคะ ทุกคนค่ะ และก็การรับประกันของ RegentHome Car นะคะ รับประกันไปเลยนะคะ เครื่องยนต์และก็เกียร์ สอง ปีหรือว่า สองหมื่น โลนะคะ ทุกคนค่ะ และก็ยังมีบริการ W Smart นะคะ ช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ โปรโมชั่นจัดเต็มมากๆเลย และที่สำคัญนะคะ ฟรีค่าดำเนินการออกรถศูนย์บาทนะคะ และก็แถมเงินกลับบ้านไปด้วย หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ทุกคนค่ะ ใครสนใจอยากเป็นเจ้าของ Nissan X-Trail คันนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะคะ จับจองก่อนก็เป็นเจ้าของกันก่อนนะคะ น้อง X-Trail คันนี้รอเจ้าของใหม่อยู่นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ วันนี้นี่ขอให้ทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อรับชมคลิปต่อไปนะคะ วันนี้นี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ